สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะกับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานทุกคนนะคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลานี้นะคะวันนี้จะพามาดูเรื่องของเทศกาลกินเจกันนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกเลยนะคะที่หลายคนเนี่ยเริ่มเข้าสู่เทศกาลกินเจเนื่องจากเป็นวันที่ล้างท้องก่อนนะคะก่อนจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลจริงวันที่หนึ่งถึงเก้าตุลาคมรวมเวลาแล้วเก้าวันนะคะศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินไว้นะคะว่าน่าจะมีเงินสะพัดจากเทศกาลกินเจประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็คนที่น่าจะหันเข้ามากินเจมากขึ้นก็คือคนรุ่นใหม่นั่นเองค่ะวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณปิยพงษ์คำมีสว่างเลยลงพื้นที่ไปสำรวจที่เยาวราชนะคะว่าบรรยากาศคึกคักแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยค่ะ
ถนนเยาวราชพร้อมแล้วที่จะต้อนรับเทศกาลกินเจ ที่ปีนี้มีการจัดงานตลอดช่วงเทศกาลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ภายใต้แนวคิด คู่บารมีมหามงคล เถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งนอกจากผู้ที่มาเที่ยวงานจะได้เลือกลิ้มรสอาหารเจที่ขายกันตลอดทั้งกลางวันกลางคืนแล้ว ยังได้สักการะเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือจากศาลเจ้าต่างๆในละแวกนี้ รวมไปถึงได้ร่วมสวดมนต์มหามงคล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนการลงนามถวายสัตย์ปฏิญาณตนกินเจตลอด สิบ วันอีกด้วย ถ้าพูดถึงเทศกาลกินเจทุกคนต้องนึกถึงเยาวราชใช่ไหมครับ เพราะที่นี่คือแหล่งจำหน่ายอาหารเจที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร นอกจากจะมีอาหารเจปรุงสุกให้เลือกสรรแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งจำหน่ายวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารเจอีกด้วยนะครับ ที่ตลาดเก่าย่านเยาวราชมีคนหนาแน่นมากเป็นพิเศษ เพื่อที่จะมาหาซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพ หลากหลาย ราคาไม่แพง ไปปรุงอาหารเจที่บ้านตลอดเทศกาลกินเจ ซึ่งผู้ที่มาจับจ่ายต่างมั่นใจคุณภาพของวัตถุดิบว่าเป็นของเจแท้อย่างแน่นอน
หลายอย่างเลยค่ะ โปรตีนเกษตร พวกหอยจอแจจีปาถะเยอะมากค่ะ ตรงนี้คือวัตถุดิบเยอะที่สุดที่แถวเยาวราชที่อื่นจะสู้ไม่ได้ค่ะ
มันมีหลากหลายอะค่ะ แล้วก็เขาเป็นต้นตอเลยนะ แล้วก็น่าจะสดอะค่ะ ราคาโอเคนะ เพราะว่าถ้าไปที่ร้านย่อยๆก็ต้องแพงกว่านี้อีกอยู่แล้วใช่
มันมีของครบแล้วราคาก็เชื่อถือได้อะ อ่าย่านคนจีนอ่ะอ่า
ด้านเจ้าของร้านขายอาหารเจคาดว่าปีนี้จะมีคนหันมากินเจเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่และคนที่รักสุขภาพ แต่ยอดขายจะเพิ่มขึ้นไม่มากนัก เนื่องจากปีนี้คนใช้จ่ายเงินประหยัดขึ้น และมีผู้ทำอาหารเจออกมาขายจำนวนมาก แต่ละร้านจะมีการงัดกลยุทธ์ออกมาเพื่อเอาใจลูกค้าและคนรุ่นใหม่กันมากขึ้น โดยหนึ่งในอาหารเจที่ขายดีก็คือกันชัย
เอ่อของกานาชายของแจของจริงค่ะเนี่ยมาจากเต้จิ๋วค่ะ เอ่อใส่ลูกสับหม้อมุงจริงใส่ให้ของมุงจริงด้วยต้องด้วยกันใส่นังมังงาเจ เนี่ยช่วงนี้กินเจนะขายดีเลยเนี่ยการอาศัยขายดีที่สุดเลยเนี่ย
เนื่องจากว่าเราแทนที่เราจะขายเฉพาะวัตถุดิบอย่างเดียวเราก็จะเปลี่ยนมาขายเป็นของพร้อมรับประทาน เพราะฉะนั้นก็จะจะเห็นได้ชัดว่าคนวัยรุ่นเขาก็จะทานของเจกันมากขึ้น โดยเราก็จะพยายามทำของที่มันหลากหลายมากขึ้น ไม่จำเจอย่างเช่นพวกของทอดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเปลี่ยนมาเป็นพวกน้ำพริกที่มันเหมาะกับสุขภาพมากกว่า
เทศกาลกินเจ หรือประเพณีถือศีลกินผัก เป็นประเพณีแบบลัทธิเต๋าที่จัดขึ้นประมาณ เก้า วัน กำหนดวันตามปฏิทินจันทรคติของจีน คือเริ่มต้นตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำถึงขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าของทุกปี สมาร์ทบิทเศรษฐกิจติดจอรายงาน
ถือว่าบรรยากาศคึกคักทีเดียวนะคะและเชื่อว่าตลอดวันทานเจ หนึ่งถึงเก้า ตุลาคมจะคึกคักมากกว่านี้เองนะคะเพราะว่าเยาวราชถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมอาหารเจสำคัญแล้วก็เป็นพื้นที่ที่หลายคนมักจะเข้าไปหาอาหารที่น่าจะรับประทานได้นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะเรื่องของข้อปฏิบัติหลักๆของอาหารที่สามารถทานเจได้นะคะมีอยู่สองประเด็นด้วยกันค่ะหนึ่งคือต้องงดเว้นการทานเนื้อสัตว์สองก็คือต้องหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับอาหารที่เป็นผลิตผลที่มาจากสัตว์ด้วยค่ะไม่ใช่แค่เนื้อสัตว์อย่างเดียวแต่ทุกอย่างที่มาจากสัตว์ทานไม่ได้นะคะวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาไขข้อข้องใจนะคะว่ามีห้าอย่างที่คนไทยมักเข้าใจผิดว่าทานเจได้แต่จริงๆแล้วทานไม่ได้ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะเริ่มต้นกันที่อย่างแรกกันก่อนนะคะนั่นก็คือไข่ไก่นั่นเองนะคะหลายคนเนี่ยถ้าทานมังสวิรัตินะคะก็จะทานไข่ไก่ได้เพราะว่ามังสวิรัตินั้นกฎในการทานอาหารก็คือต้องงดเว้นการทานเนื้อสัตว์ค่ะแต่ในความเป็นจริงการทานเจไม่ใช่แค่งดทานเนื้อสัตว์แต่ต้องงดอาหารที่เป็นผลิตผลจากสัตว์ด้วยไข่เองก็มาจากไก่หรือไม่ก็มาจากเป็ดนะคะดังนั้นจึงไม่สามารถทานได้ค่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะน้ำผึ้งนะคะก็เป็นหลักการเดียวกันค่ะน้ำผึ้งนั้นเกิดจากการที่ผึ้งบินออกไปหาน้ำหวานแล้วนำมาเก็บไว้ในรังผึ้งนะคะซึ่งก็แปลว่าเป็นผลิตผลที่มาจากตัวผึ้งนะคะดังนั้นน้ำผึ้งจึงไม่สามารถทานได้ในช่วงเทศกาลกินเจค่ะแต่ไม่ใช่เท่านี้นะคะนมสดก็เช่นเดียวกันค่ะ ปกติแล้วนมสดเนี่ยก็มาจากนมของวัวนะคะและก็กลายเป็นผลิตผลที่มาจากวัวดังนั้นนมสดจึงไม่สามารถทานได้ในช่วงเทศกาลกินเจค่ะดังนั้นถ้าใครนะคะชอบทานชากาแฟหรือต้องทานทุกวันนะคะต้องระมัดระวังให้ดีว่าชาหรือกาแฟที่คุณทานนั้นมีส่วนผสมของบรรดานมสดหรือว่านมข้นหรือเปล่าหรือแม้แต่ครีมเทียมด้วยนะคะทางที่ดีควรจะไปทานกาแฟดำหรือโอเลี้ยงหรือไม่นะคะก็เลือกที่จะทานกาแฟสูตรเจน่าจะดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นผักฉุน ห้า ชนิดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหัวหอม กุยช่ายใบยาสูบนะคะหรือแม้แต่หลักเกียวค่ะคนไทยเรียกหลักเกียวว่ากระเทียมโทนจีนนะคะสาเหตุที่ไม่สามารถทานห้าผักฉุนเหล่านี้ได้เนื่องจากว่าผักเหล่านี้นะคะยังทำให้อวัยวะสำคัญหลักๆทำงานไม่ปกติและส่งผลกระทบต่ออารมณ์นอกจากนั้นนะคะยังมีรสที่หนักและมีกลิ่นที่รุนแรงทีเดียวค่ะสุดท้ายก็คือแอลกอฮอล์นะคะไม่ว่าจะเป็นเหล้าและเบียร์ค่ะเป็นสิ่งที่ห้ามเช่นเดียวกันเพราะโดยปกติแล้วนะคะถ้าเราทานเจแล้วมักจะถือศีลควบคู่กันไปด้วยดังนั้นก็ต้องยกเว้นนะคะสำหรับการแทนแอลกอฮอล์นะคะโดยจะผิดศีลห้านะคะดังนั้นแอลกอฮอล์จึงไม่สามารถทานได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนั่นเป็นห้าอาหารนะคะที่ไม่สามารถทานได้ในช่วงเทศกาลกินเจแต่ถ้าไปดูกันนะคะว่าแล้วมีร้านอาหารรสเด็ดแล้วก็รสชาติอาหารเจไม่ได้จำเจเหมือนชื่อนั้นจะมีที่ไหนบ้างวันนี้ Smart Biz ก็เลยรวบรวมมาฝากสี่ร้านด้วยกันค่ะ เมื่อ search หาร้านอาหารเจรสเด็ดร้านแรกๆที่จะได้พบก็คืออโนไทยในซอยโรงพยาบาลพระรามเก้าซึ่งปกติเป็นร้านอาหารมังสวิรัติอยู่แล้วตกแต่งด้วยสไตล์ Chinese Modern เป็นเจ้าของเดียวกับฟาร์มเกษตรอินทรีย์ชื่อดังไร่ปลูกลักจึงนำวัตถุดิบปลอดสารพิษจากฟาร์มเข้ามาทำเป็นเมนูอาหารเอาใจคนเมืองที่ห่วงใยสุขภาพให้เลือกกันอย่างหลากหลายโดยมีเมนู signature คือลาบเต้าหู้สลัดผักออร์แกนิกสปาเกตตี้ผัดขี้เมาและยังมีเบเกอรี่เจให้ได้เลือกชิมร้านต่อไปบ้านสวนไผ่สุขภาพที่ปกติขายอาหารมังสวิรัติเช่นเดียวกันอยู่ติดกับปั๊มเชลใกล้ บี ที เอส สถานีอารีและพญาไทเปิดขายทุกวันตั้งแต่เช้าขายอาหารเจหลากหลายเมนูทั้งก๋วยเตี๋ยวเจข้าวราดแกงมีผัดและเมนูแปลกๆอีกหลายอย่างรสชาติจากการรีวิวของหลายเว็บการันตีว่าทั้งอร่อยและราคาไม่แพงนอกจากนี้ยังมีสารพัดน้ำสมุนไพรขายอีกด้วยส่วนใครที่ชอบทานอาหารเจแท้ๆแนะนำให้ไปลองร้านฉางโซ่ปากซอยท่าข้ามแปดบางบอนที่เป็นร้านขายอาหารเจตลอดทั้งปีเนื่องจากเจ้าของร้านเป็นคนทานเจมาตลอดหลายปีแล้วจึงได้ซื้อแฟรนไชส์มาจากประเทศอินโดนีเซียและปรับปรุงรสชาติให้เข้ากับอาหารไทยเป็นรายการอาหารเจเลิศรสกว่าหนึ่งร้อยรายการสำรวจจากหลายๆรีวิวการันตีว่าอร่อยแซ่บทุกอย่างปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งร้านที่ตั้งใจขายอาหารเจสารพัดชนิดตลอดทั้งปีคือร้าน ยู อี เจ อยู่ถนนพระรามสี่ตรงสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงเมนูเด็ดเช่นผัดเผ็ดสตอและข้าวไก่ราดซอสเจแต่ข้อเสียของร้านนี้คือโต๊ะค่อนข้างน้อยยิ่งช่วงเทศกาลกินเจคนจะล้นหลามคิวยาวเหยียดเพราะขาชิมต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าร้านนี้อร่อยจนลืมไปเลยว่าเป็นอาหารเจ ก็ลองไปได้นะคะสี่ร้านนี้นะคะไม่ว่าจะทานเจหรือไม่เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็อยากจะชิมอาหารเจรสเด็ดนะคะจากที่เรานำมาฝากกันค่ะ